ห้า สาเหตุนะครับที่ทำให้เราต้องตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับ แน่นอนนะครับเป็นปัญหากับคนหลายๆคนนะครับ ปัสสาวะบ่อยจนนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอก็มีปัญหาการใช้ชีวิตในวันรุ่งขึ้นหรือวันต่อมานะครับ ลำดับแรกเลยปัญหาแรกเลยคือไลฟ์สไตล์แต่ละคนนะครับ เช่น ชอบทานอาหารดึก เพราะฉะนั้นทานอาหารดึกเนี่ยก็ทำให้เราต้องกินน้ำควบคู่กับกินอาหารในตอนกลางคืน พอเรากินเสร็จนอนเลยเนี่ยร่างกายเราก็จะค่อยๆขับน้ำตอนกลางคืน แล้วทำให้เราปวดปัสสาวะเนี่ยตอนกลางดึกนะครับ ก็ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะนะครับ สองเลยนะครับ อาหารกลุ่มที่มีเช่น รสเค็มทำรสหวานนะครับทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานหนัก เนื่องจากว่าจะต้องพยายามขับเอาสิ่งที่ไปเป็นทั้งหวานและเค็มเนี่ยเป็นน้ำตาล เป็นเกลือโซเดียมออกจากร่างกายเราผ่านทางไต ก็เป็นเหตุผลให้ปัสสาวะบ่อยนะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มชากาแฟเนี่ยอันนี้มีผลกินชากาแฟตอนกลางคืนเนี่ยโอกาสทำให้เราต้องลุกขึ้นปัสสาวะเนี่ยแน่นอนนะครับ สุดท้ายคือไลฟ์สไตล์ที่ชอบนอนดึกนะครับ นอนดึกเนี่ยเราก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ยยังไม่พักผ่อน ไตเราก็ยังทำงานอยู่ประกอบกับนอนดึกก็ต้องมีการกินนู่นกินนี่ร่วมด้วยนะครับทำให้เราต้องตื่นปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับ ข้อสองเลยเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะนะครับ เช่นในผู้ชายคุณผู้ชายอายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีภาวะต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำให้ปัสสาวะเนี่ยบ่อยขึ้น เพราะต่อมลูกหมากที่มีขนาดโตเนี่ยจะไปกระตุ้นกระเพาะปัสสาวะนะครับทำให้เราปวดฉี่บ่อย ก็ทำให้คุณผู้ชายที่มีปัญหาต่อมลูกหมากโตต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยขึ้นนะครับ ถัดมาคือมีการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะนะครับ ก็ร่างกายเรามีการติดเชื้อ มีการกระตุ้นให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยขยับตัว แล้วก็กระตุ้นให้ตัวเองเนี่ยต้องมีการปัสสาวะออกมานะครับ มีนิ่วในไตนะครับ ก็เป็นตัวกระตุ้นให้ร่างกายเราปัสสาวะออกมาเช่นกันนะครับ หรือมีโรคที่เรียกว่า กระเพาะปัสสาวะทำงานไวกว่าปกติ เรียกว่า overactive bladder นะครับ กลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มโรคประจำตัวอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คือพบกันบ่อย เช่นเบาหวาน หัวใจ ความดัน และไตนะครับ เบาหวานเนี่ยแน่นอนทำให้น้ำตาลในเลือดสูง โรคไตมีเกลือในเลือดสูงนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายเราต้องขับมันออกมาตอนกลางคืนนะครับ โรคหัวใจก็เหมือนกันนะครับ ทำงานได้ไม่ดี พอโรคหัวใจทำงานได้ไม่ดีนะครับ ทำให้ร่างกายเราต้องขับปัสสาวะออกมา เพราะว่าร่างหัวใจเนี่ยพยายามจะปั๊ม แต่ว่าน้ำมันเกิน น้ำมันเกินก็ต้องไปที่ไตมากขึ้น ไตก็ต้องขับปัสสาวะตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็โรคความดันก็เช่นกันนะครับ พอมีความดันสูงเลือดก็จะไปที่ไตมาก ก็ทำให้ทำงานหนัก แล้วก็สุดท้ายก็ต้องปัสสาวะออกมาเช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีผลระยะยาวจะเป็นโรคไตด้วยนะครับ ก็มีคำถามนะครับว่าเมื่อไหร่จะถือว่าผิดปกตินะครับ ในทางการแพทย์บอกว่า ถ้าตื่นมาปัสสาวะเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ สอง ครั้ง เอาง่ายๆนะครับ สอง ครั้งเนี่ยถือว่าเริ่มจะผิดปกติแล้วนะครับ นอกจากนั้นมีอาการร่วมอย่างอื่น เช่น มีอาการปัสสาวะผิดปกติ มีอาการแสบขัด มีมีอาการแสบขัดนะครับ มีการขัดลำกล้องนะครับ แล้วก็มีเลือดปนออกมา อันนี้อาจจะมีแนวโน้มมีโรคซ่อนอยู่นะครับ นอกจากนั้นคือร่างกายผอมลง อาจจะเป็นเบาหวาน เป็นความดันหรือเป็นโรคไต เหล่านี้เป็นเหตุผลที่จะต้องไปตรวจคุณหมอนะครับ เพื่อหาสาเหตุว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เราปัสสาวะผิดปกติเนี่ยมีโรคภัยซ่อนอยู่จะได้รีบรักษาทันนะครับ ก็ข้อมูลแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับอย่าลืมว่าอยู่กับผมหมอนัทนะครับว่าผมไม่อยากทุกคน ป่วยครับ